มวยจากชนแดนครับ ไล่ส่งกำนันชุน แกปลูกยาชุนไว้มากมายครับ ขวาแข้งคืนคืนเจาะเอาครับสอปปาครับแดงสอปปา จากเขตเมืองพิษณุโลกกับตงขุยตี เมือง เพชรอมร สอนคม แดงเพชรอมร น้ำเงินสอนคม มวยจากเพชรบูรณ์ ช่วงนี้สีเสื้อของสอสรานยิมเอาจิ้มปักแข้งลำตัวขวาแข้งคืนแข้งขวาลำตัวขวาแข้ง โอ้โหไม่บังด้วยครับต่างฝ่ายต่างไม่บังแข้ง ตี เพชรอมรเพชรอมร สอนคมเพชรอมรสอนคม สอนคมเพชรอมรเพชรอมร เดินสอนคมตี เพชรอมรตี มาดูครับ เพชรบูรณ์ กับพิษณุโลกแดง คนละดอกจิ้มซ้ายสอนคม ยับเข้าหา สอนคมเพชรอมรขวายาวๆสายปอปาปาครับทางด้านฝ่ายแดง ส่วนน้ำเงิน สีเสื้อตอดงขุยตอดงขุย ตรงตรงกับตำบลดงขุย จากชนแดน จิ้มขวาจิ้ม เปิดเกมเดินครับ สอนคม จิ้มขวาแข้งขวา ขวาโต้จิ้มขวาคืนขวาตี ขวาเด็บขวาตีคืนเอาครับดูเหลี่ยมนอกไม่เท่าไรเหลี่ยมในครับชัดเจน โอ้โหมาเกมต่อ เอาตี เพชรนาคาก็เมื่อกี้ใส่ในกันยับ ตีตีหมดยก โอ้โหใช้ได้ครับ ทางด้านของสอนคม ตอดงขุย ทุกอย่างดีหมดครับ แต่อยู่ไกลไปนิดนึงครับสอนคม คู่หน้าเตรียมความพร้อมมารอที่มุมเนี่ยครับจัดเตรียมทุกที่ให้ส่วนมวยคู่เอกนำรายการต่อจากมวยหญิง คู่เอกนำรายการต่อจากมวยหญิงครับ เตรียมนะครับ
ญาติโยมท่านใดร่วมบุญกับทางวัดตามกำลังศรัทธาฉันฟรีหลวงพ่อขาววัดโพ
มาดูครับตอดงขุยครับ ไม่ทราบว่า เคยมาต่อยแถวนี้หรือเปล่าแค่นั้นเองครับ แต่รูปร่างทรงมวยนี่สูงยาวจริงๆครับ ทีมงานตอดงขุยจากชนแดนเพชรบูรณ์ น้ำเงิน ส่วนแดงนี่ปอปะปลาครับเขตเมืองพิษณุโลก คู่หน้าตอนนี้มารอครับครับน้ำเงินมาถึงแล้วแดงแต่แต่งตัวเสร็จแล้วขึ้นมาครับแดง
โยมจ๋า พระปกโพนะหลวงพ่ออ๋ำเหลือไม่ถึงยี่สิบองค์แล้ว เอาที่ญาติโยมท่านใดร่วมบุญกับทางวัด
มา ยกละสองนาทีห้ายก
โยมโยม
ใส่กันเต็มๆใส่กันให้ยับ
โยมเชื่อ
ใส่ใน โอ้โหนี่ส่วนใหญ่มวยนับในกันมาทั้งนั้นเลยครับ เมื่อกี้ก็ในล้วนๆมารอบนี้ก็ในล้วนๆอีกมาครับ ชายครับมาแล้วครับจากดาลานหอยคนละที่ครับมวยเพชรบูรณ์
จะลองสามสอง
คนมาลุ้นอยู่ที่ลานหอยสุโขทัย ฉายาชายร้อยค่าย
กล้องไงไม่อยากพูดเงี้ย
แต่ชายมีตังค์นะร้อยค่ายช่างมันเถอะมีตังค์ ชายมีตังค์
โยมจ๋าโยมท่านใด
ถ้าไม่มีตังค์ร้อยค่ายไม่ได้นะเทน ถ้าถ้ามีตังค์ร้อยค่ายได้ เอาอาชีพเด็กไหมนะชาย อ่านไหม สามร้อย เอาไปสามร้อยก่อนลูกเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่มทีละสองร้อย ตอนนี้สามก่อนเดี๋ยวครบครบห้าร้อย เดี๋ยวลุ้นมากกว่านี้เดี๋ยวพันหนึ่งใจเย็นแต่พรุ่งนี้ลานหอยมีมวย ที่ไหนไม่รู้ แต่ที่ลานหอยมีมวยแต่อุตรดิตถ์สองที่พรุ่งนี้ ทั้งวัดพระฝางแล้วก็ที่วัดท่าทอง ถ้าอยากดูมวยใหญ่ไปอุตรดิตถ์นู่นมวยฟรี แต่ถ้าลานหอยไม่รู้ว่าฟรีหรือไม่ฟรี
โยมใส่หมดคว้าเก้าอี้ก็ได้เอาไว้ข้างหน้าจะได้ยกไปได้ที่กรรมการวัด
ยกที่สาม
อย่าใส่เสื้อผม
โอ้โหเรียบร้อยครับมวยคู่ต่อไปตอนนี้มานั่ง โอ้โหสองกล้องเลยครับ น่าจะเป็นคนละมุมครับแต่อยู่มุมเดียวกันอีกสองกล้องมุมเดียวกัน เจ็บเจ็บตีเชฟ เอากับเพชรอมรตี เอากับสอนคมตี เพชรอมรสอนคม สอนเอาเพชรอมรตีสอนคมตีเพชรอมรตีแม่ดูคีบโอ้โห ยังก็มวยปากดุกเลยครับ สอนคม เดิน แทง คนละที ตัดหลอกกัดฟันตัดเตะจึ๊บ ขวางจึ๊บเอาเฮ้ยตี ตีเพชรอมรสอนคมเพชรอมรสอนคม สอนเพชรอมรตีเพชรอมรสอนคม เมื่อมวยคู่นี้ถ้าใครหักเหลี่ยมกินทรงได้ดีจบครับ ถ้าใครหักเหลี่ยมกินทรงจบเลยครับเตะติดขวาโต้ เดินสอนคม เพชรอมรสอนคมตี ตีเชฟ ขวางตีเน็บขวางขวาตีสอนคมเพชรอมรคืน สอนคมเพชรอมร แยกแยก ขยับเข้ามาสอนคมจิ้มขวาขวาแข้งซ้ายหมัดหนึ่งสองเสียบขวาโอ้โห ชุดนี้ไม่บังครับเพชรอมร คือเข่าจับในตีซ้ายสอนคม หีบหีบตีซ้ายสอนคมเพชรอมรคืนเพชรอมรตีเจอหักเหลี่ยมกินทรง เมื่อโดนหักเหลี่ยมหน้าบ้านตัวเองอีกครับหมดยก โอ้โหได้ขวาคืน ขวาได้ทีหนึ่งตีเสียบขวาสอนคมสอนคมสอนคม เอาละเพชรอมรตีสอนคมตีเพชรอมรตี เพชรอมรตี เมื่อสถานการณ์ตอนนี้ยกสี่ครับเจมแข้งไม่บังครับเพชรอมรก็ไม่บัง เจมหมัดหนึ่งสองสอนคมขวาแข้งเพชรอมรสอนคม บิดบิดหนึ่ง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 เสียบสอนคมตียึด ตี ตี สับด้วยซ้าย โอ้โหมีศอกเสริมครับสอนคมโอ้โห หลุดยังไงครับเพชรอมร แทงจิ้มตีล็อกรวบปิด เพชรอมรตีเพชรอมรตี
ขอประกาศอนุโมทนา
แม่มวยสีเสื้อดีครับ
พร้อมครอบครัวร่วมทำบุญศาลาการเปรียญห้าร้อย
สอปากปลา เจอ หนึ่ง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 ขวางขวางเดินขวาเพชรอมรจิ้มขวาสอนคม เดินขวาเปรี้ยงเปรี้ยงขวาลำตัวอีก โอ้โหโดนครับโดนครับอย่างนี้ เพชรอมรขวาไม่บังอีกหมัดหนึ่งสองสามลัวซ้ายขวาซ้ายหล่นไม่หล่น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  รอดแล้วครับเพชรอมร รวบ ตี เดิน แทงจิ้ม ดึง ขวาง ล็อกหน้าดูลูกล็อกคอ หมดยกที่สี่ เพชรอมร สอปากปลา ฮะสี่พัน สี่พัน สี่พัน สี่พันกับสามร้อย แข้ง แข้งเอามากับสี่พันสี่พัน สี่พัน เจ็บเจ็บสี่พันสามร้อย หนึ่งสามร้อย สี่พันสามร้อยสี่พัน ปิดสามร้อย ตี อาชีพ ไม่เกี่ยวกับการตัดสิน สี่พันเพชรอมรเดินเร็ว เร็วเพชรอมรเดินเร็ว โอ้โห ไอ้สามร้อยเอาใหญ่เลยครับจิ้มซ้ายจิ้มขวาสามร้อย ขวายาวๆสี่พัน สามร้อยสี่พัน เจ็ดสี่พันสามร้อย สามร้อยตี สี่พันคืน ไปเล็ก กองรัว โอ้โหเพชรอมรสอนคม สอนคม เจ็บเจ็บเพชรอมรขวายาวๆแข้งติดมาจิ้มขวาตีขวาเหน็บ ขวาตีสอนคม เอาสู่โค้งสุดท้ายปีเล็กกองรัว เจ็บ แข้งจิ้มมัดอีกทีหนึ่งบิดเสียบ ไม่บังด้วยครับ โอ้โหเพชรอมรวันนี้ มาเป็นสามารถพยัคฆ์อรุณเลยครับ อ้าวขอบคุณครับขอบคุณ เดี๋ยวรอผลการให้คะแนนอีกรอบหนึ่ง รับใบที่หนึ่ง รับใบที่สอง รับใบคะแนนใบที่สาม แล้วก็หันหน้ามาชูทางของสอนคม ต่อดงขุยครับรับพิเศษจากเสียชายจากด่านลานหอยสามร้อย อุ้ยน้องเอ๋ยห้าก็ไม่ห้า